นี้ไปเริ่มข่าวได้กันที่การเตรียมความพร้อมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับหน่วยงานภาครัฐเอกชนร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ NBT สุราษฎร์ธานีครับ ที่ห้องแสดงใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการจัดบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหน่วยงานภาครัฐเอกชน อาทิ ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชมรมผู้สูงอายุสวนหลวงร9 สายการบินนกแอร์ วัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วม เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
สำหรับการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 พฤษภาคม 2567 เว้นวันหยุดราชการรวมทั้งหมดกว่า 90 คณะ และนำเผยแพร่ออกอากาศในห้วงระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 กรกฎาคม 2567 ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT South กดหมายเลข 11 ค่ะ